อันที่3ผมไม่ไปยุ่งกับเพื่อนที่ใช้ยาบ้าแล้วครับ มันเหมือนกับมีใครสักคนเคยดื่มเหล้าวันละขวดหนึ่ง แล้วผ่านไป2 อาทิตย์มารายงานเราแบบดีใจว่าคุณหมอครับผมดื่มวันละครึ่งขวดแล้วนะครับ เราจะบอกเขาว่าไงครับ การชื่นชมนั้นเป็นเรื่องที่ใช้ได้แบบจะเรียกว่าแบบ universal ก็ได้นะฮะมันไม่ค่อยมีข้อเสียอะไร แต่ถ้าเราอยากจะให้ คนคนนี้ สังเกตนะฮะถ้าชมเร็วเนี่ยเขาจะสบายใจเร็วไปหน่อยนะอย่าลืม เราไม่ควรให้เขาสบายใจเร็วเกินไปนัก หลายคนเริ่มรู้สึกแล้วว่า motivational counseling นี่เหมือนกับโหดร้ายอะไรบางอย่าง ผมมักจะบอกภาพของ MC ว่าเดินออกจากห้องไปเนี่ยหน้าตา client ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย แสดงว่าได้ผล นึกออกไหมแต่ถ้าเดินไปหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสให้บอกไว้เลยว่าเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเริ่มขมวดคิ้วขบคิดพึมพำซะหน่อยยิ่งดี เฮ้ยเราไม่น่าเลยเราน่าจะทำเริ่มแสดงว่าได้ผลนะคลินิกนี้ นั้น เวลาที่เราวัด satisfaction เนี่ยถึงต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะ ว่าถ้าเราวัดความสำเร็จของการให้คำปรึกษาแบบสร้างแรงใจด้วยการวัดระดับความเครียดที่ลดลง คุณจะตกคะแนนข้อนี้ เวลาที่เราวัด คลินิกให้คำปรึกษาโดยทั่วไปเราวัดที่ความเครียดที่ลดลงถูกไหมฮะ ถ้าเขาเครียดลดลงแสดงว่าเราทำแล้วมีความสำเร็จ แต่กรณีของพฤติกรรมสุขภาพอาจจะไม่ใช่นะครับดังนั้นการ ให้ความชื่นชมทำได้แน่แต่ก่อนหน้านั้นเราควรจะยังไงฮะ หลักของการคุยมี2กลุ่ม 1ถามสาเหตุที่ทำให้เขา พูดออกมาอย่างนั้น 2ถามเกี่ยวกับเทคนิคที่เขาทำได้แบบนั้น อย่างกรณีของดื่มเหล้าหรือกรณียาบ้า เราก็จะบอกว่าให้ดราม่าไปเลยครับ ฮะทำได้ยังไงเนี่ย คุณก็คบกับเพื่อนมาตั้งนานแล้วนี่ คุณตัดใจจากเพื่อนได้ชัวร์เหรอ เด็กจะมึนเล็กน้อยก่อนครับว่า counselor วันนี้มาแปลก หลังจากนั้นเขาจะอธิบายว่า ทำไมเขาถึงต้องตั้งใจนึกออกไหม แล้วเราจะใช้ประเด็นนี้ขยายความทำให้มันชัดเจนขึ้น เอาละมาดูข้อ4ครับ แฟนแนะนำว่าผมควรจะมาปรึกษาเรื่องการดื่มที่จริงผมก็ดื่มให้น้อยลงอยู่แล้วนะ เราจะบอกเขาว่าไง โดยสไตล์ของเราแล้วเนี่ยเราถูกสอนมาในแบบของ supportive นะฮะเพราะฉะนั้นสไตล์ของเรานั้นมีแนวโน้มจะลดความเครียดให้กับ client คุณกำลังทำให้เขาสบายใจขึ้นถูกไหม นะฮะ แต่ถ้าเราต้องการจะมีโฟกัสอยู่ที่การปรับพฤติกรรม หน้าที่ของ counselor นั้นอาจจะต้องรักษาความเครียดต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อทำให้เขาเข้าสู่ระยะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เราเรียกภาวะนี้ว่า readiness to change คนจะพร้อมจะเปลี่ยนได้นั้นจะต้องมีความเครียดอยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าไม่เครียดเลย เขาก็จะเปลี่ยนแปลงได้ไม่มาก ตัวอย่างกรณีเช่นนี้ก็คือถ้าคุณบอกว่า แฟนคุณเขาหวังเกินไปหรือเปล่าล่ะ คนไข้จะเป็นไงฮะ รู้สึกดีที่มีพวกก็คือคุณเป็นพวกเขาแต่อาจจะไม่ลดการดื่มลง แต่คุณถามแบบใหม่ว่าแล้วแฟนคุณเขากังวลใจอะไรเหรอ ทำไมเขาถึงอยากให้คุณลดการดื่มลงมากกว่านี้ คุณกำลังจะทำให้เขาคิดต่อไปว่าอ๋อหรือเราเกิดอุบัติเหตุบ่อย หรือว่าเราขาดงานบ่อยอาจจะถูกไล่ออก อาจจะตกงาน นี่คือสิ่งที่จะทำให้เขาเกิดความเครียดขึ้นอีกนิดหน่อย และกลายเป็นแรงจูงใจในการลดการดื่มลงมากกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ อ่ะมาดูข้อ5สิ ฉันกำลังเข้าบ่อนนะ คุณคิดว่าฉันควรทำไงดีเนี่ย อันนี้โทรมาสดๆร้อนๆเอาไงดี ไหนใครหน้าตาสดใสบ้าง ทุกคนเริ่มทำหน้าตาหม่นหมอง จะได้ไม่ถูกเรียก <laughs> แล้วก็คงถามแค่นี้แหละมีอีก2อันเท่านั้นแหละ ทำไมคุณถึงสงสัยล่ะ คุณอาจจะถามต่อไปเลยก็ได้ ผมได้ยินว่าบางคนเขาเข้าบ่อนเขาไม่ลังเล แต่ทำไมคุณถึง ลังเลใจ คุณคิดอะไรอยู่เหรอ ไคลเอนต์คนนี้จะเริ่มอธิบายเกี่ยวกับด้านลบของการเข้าบ่อนถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราเกิดแนะนำเร็วเกินไปคุณอย่าไปเข้าเลย คุณเสียมาเยอะแล้วใช่ไหมเนี่ย ไคลเอนต์จะเกิดภาวะต่อต้าน และเกิดความรู้สึก ฮึกเหิมขึ้นมาแทนเป็นไง เราต้องแก้มือให้ได้ ถูกไหม ดังนั้นกระบวนการของการสนทนาเนี่ย จะเน้นการกระตุ้นเอาสิ่งที่ client ได้เคยประสบมาแล้วนั่นแหละขึ้นมาไฮไลท์ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดถึงเทคนิค3ประการหรือหลัก3ข้อในการคุยกับคนเหล่านี้นะครับ มาดูข้อ6สิแฟนบอกว่าฉันเล่นหวยมากไปแต่ฉันว่าไม่ได้มากหรอก มีใครเคยถูกแฟนบอกอย่างนี้บ้างไหม เราจะบอกเขาว่าไงนะ ครับ เจอบ่อย รอบๆตัวนะ อาจจะอยู่รอบๆตัวนี่เองนะฮะ กรณีข้อ 6 นั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่า เขาอาจจะต้องการพวกบ้างนิดหน่อย ดังนั้นถ้าเราจะสร้างสมรรถภาพกับเขาคุณเห็นด้วยกับเขาสักนิดหนึ่งได้ แต่คำว่าเห็นด้วยสักนิดหนึ่งมีสเกลเหมือนกัน ตั้งแต่เท่าที่ฟังดูคุณเล่นไม่ได้มากหรอกอันนี้สเกลแบบพวกเดียวกันสุดๆเลย กับอีกสเกลหนึ่งเห็นด้วยเหมือนกันแต่เห็นด้วยกับเมีย เห็นด้วยกับสามีว่าแสดงว่าคุณเล่นมากจนเกิดปัญหาแล้วล่ะแฟนคุณถึงบอกอย่างนั้น ในกรณีเช่นนี้นั้นเราจะเห็นด้วยว่า ฟังดูแล้วคุณคงเห็นปัญหาบางอย่างคุณถึงพยายามเล่น ไม่ให้มาก ทำไมคุณถึงเล่นไม่ให้มาก ผมเห็นบางคนเขาก็เล่นกันเต็มที่ แต่ทำไมคุณถึงพยายามควบคุมตนเองล่ะ มันมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เราเห็นว่านี่คือการขุดเอาคำพูดของไคลเอนท์ที่เขาระบุปัญหาออกมาด้วยตนเองแล้วมาขยายความ และมันจะนำไปสู่อะไรฮะ การพูดคุยเกี่ยวกับสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงที่มันลึกซึ้งขึ้น และกลายเป็นอะไรที่ผลักดันเขาได้ดีขึ้นนะครับเอาล่ะคำถามทั้ง6นี้คงจะเป็นตัวอย่างนะของการสนทนาที่อาจจะแตกต่างไปจากการคุยตามปกติบ้างนะครับ เอาล่ะมาดูเรื่องของความหมายกันสักนิดหนึ่งนะครับ มีความหมายอยู่หลายกลุ่มที่เราจะต้องทำความเข้าใจตอนนี้นะครับแต่เนื่องจากหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรแบบซุปไก่สกัดนะครับ เราก็เลยพยายามที่จะทำให้มันกระชับและง่ายนะฮะ สิ่งที่เราคงจะต้องทำความเข้าใจก็คืออันดับแรกก็คือ มันมีคำว่า MI มาก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสัก 10-20 ปีที่แล้วนะครับแต่สมัยก่อนนั้นเขาก็ไม่เรียกว่า MI นะแต่มันเกิดจากการศึกษาว่าทำไมคนเราบางคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงตนเองได้ ทั้งที่ไม่ได้เจอหมอ แต่บางคนเจอหมอตั้ง 10-20 ครั้งกลับเปลี่ยนแปลงตนเองไม่ได้เพราะอะไร ในที่สุดแล้วอาจารย์วิลเลียมมิลเลอร์เนี่ยก็ได้สรุปองค์ความรู้นี้ นะฮะ ใน ชื่อทฤษฎีว่าคนเราจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลงตนเองดังนั้นเขาก็เลยบัญญัติวิธีการสนทนาแบบนี้ซึ่งเรียกว่า MI ในยุคนั้นนะครับเมื่อประมาณสัก 10-20 ปีที่แล้วว่าเป็นลักษณะของ Directive Client Center Style พวกเราเรียนมา Counseling เป็นแบบ Directive หรือ Non Directive ครับ พวกเราเรียนมาเป็นแบบ directive หรือ non directive เป็น non directive เราจะไม่พยายามไกด์เขา เพราะ ปัญหาที่มาปรึกษา counselor ส่วนใหญ่เป็นประเด็น controversy มี pro and con มีบวกมีลบนึกออกไหมเหมือนกับคนที่มาปรึกษาเราว่าจะแต่งงานกับ อะไรคนแก่ แล้วก็รวย กับคนหล่อแต่ยากจน เลือกอะไรดี เราเลือกอะไร หล่อและยากจน แสดงว่าคุณยังอายุน้อยอยู่นะฮะ แต่ถ้าใครบอกว่า นะแก่และรวยเนี่ยแสดงว่าคุณผ่านโลกมาเยอะแล้ว รู้แล้วว่าอะไรดีกว่านะแต่ก็ตามทั้งสอง choice เนี่ยมัน pro and con คล้ายๆกับคนที่บอกว่า ผมจะบอกผลเลือด HIV ของผมดีไหมกับแฟน มันมี pro and con แบบนี้เรา directive ไม่ได้ ถูกไหมฮะ เราต้องใช้สไตล์ non directive เพื่อทำให้เขาเกิดความเข้าใจและเรียนรู้ choice ด้วยตนเอง ผมจะลาออกจาก กรมสุขภาพจิตดีไหม นะ พวกเรามีเคยคิดลาออกบ้างไหมเนี่ย มีใครไม่เคยคิดลาออกเลยยกมือขึ้น ฟังไม่ทันกันอีกแล้วนะฮะ ถ้าเราอยากจะลาออกมันก็มีทั้งบวกและลบ counselor ควรจะให้ข้อมูลทั้งบวกและลบและชวนชั่งน้ำหนักแสวงหาทางเลือกที่เหมาะสมถูกไหมฮะนี่คือ non directive แต่ถ้าเกิดใช้คำถามว่า ผมควรจะเล่นพนันต่อไปดีไหม อันนี้อาจจะไม่ค่อย controversy ละ ยกเว้นกรณีเดียว ที่เราควรจะให้เขาเล่นต่อกรณีไหนครับ มีอยู่กรณีเดียวนะที่เราควรจะให้เขาเล่นการพนันต่อไป กรณีไหน กรณีมืออาชีพครับ ถ้าเขาเป็นนักเล่นการพนันและมีรายได้เดือนละสักล้าน2 ล้านคุณไม่ต้องไป counseling เพื่อให้เขาเลิกพนัน ถูกไหม แต่คุณควร counseling เพื่อทำให้เขามอนิเตอร์ตนเองว่า ควรจะบริหารการเล่นอย่างไรก็พอ ถูกไหมฮะมีกรณีเดียวที่เราไม่ต้องไป อะไรล่ะไปยุ่งกับเขามากไอ้พวกที่เล่นเป็นมืออาชีพแล้วมีรายได้หลักมาจากการพนันใช่ไหม อย่างนักการเมืองบางคนที่พนันเก่งๆเนี่ยคุณไม่ต้องไป counseling เขาหรอกนะครับเขารายได้ดีอยู่แล้วนะ เอาละ มาดูหลัก3ข้อเลยนะ หลัก3ข้อนี้เป็นหลัก3ข้อที่เราจะคุยเราจะพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะ2วันนี้หลักข้อแรกครับ ร่วมมือ เป็นพวกเดียวกัน เราจะไม่เผชิญหน้า และเป็นศัตรูกับเขา คุณหมอครับคุณหมอคิดว่าผมควรเลิกเล่นการพนันไหมครับเนี่ยเมียผมว่าผมเรื่อยๆผมชอบเล่นบอล เดือนที่แล้วผมเสียไปตั้งหลายหมื่น ถ้าเราจะ collaborate เราจะคุยอะไรกับเขา ถ้าเราจะ confront เราจะคุยแบบไหน confront นั่นชัดเจนครับ อ่ะเมื่อกี้คุณบอกว่าเสียไปหลายหมื่นแล้วเหรอ โอ้เป็นผมผมก็เลิกเล่นไปแล้วนะ confront ตรงไปตรงมา ด้วยตัวเลขหลักฐาน แต่ถ้าคุณจะ collaborate คุณอาจจะพูดแบบเห็นอกเห็นใจว่า คุณคงรู้สึกหนักใจเหมือนกันนะ กับงวดที่แล้วที่คุณเสียเงินไป เห็นไหมฮะ เรากำลังพูดความจริงใน2ประเด็นทั้งคู่เลย แต่ถ้าเรา collaborate เห็นใจเขาที่เขาเสียเงินไป เราจะเริ่มต้นสัมพันธภาพที่ดีกว่า แล้ว คนที่สัมพันธภาพดีเขาก็จะรับฟังเราให้ข้อมูลกับเราและจะพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของปัญหามากขึ้น แต่ถ้าเรารีบด่วนที่จะ confront เขา สัมพันธภาพมันอาจจะหยุดชะงักแค่นั้นนะครับนี่คือหลักข้อแรกนะ หลักข้อ2คือการดึงออกมา มากกว่าใส่เข้าไป evocation ก็คือการดึงออกมา คุณกำลังบอกว่าที่ผ่านมามีบางช่วงคุณเล่นน้อยลง เพราะอะไรเหรอครับ ผมก็มี เงินช็อตเหมือนกันครับผมก็ไม่อยากจะให้เสียเงินไปมากกว่านั้นผมก็เลยหยุดเล่นเป็นบางช่วง คุณช็อตขนาดไหนกันเชียวครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าคุณหาเงินมาลำบากยังไงเหรอ คุณถึงรู้สึกเสียดายมัน นี่คือการดึงออกมาไง ธรรมชาติคนหาเงินย่อมเสียดายเงิน คุยเรื่องเสียดายเงินนี่แหละ แต่ถ้าตรงกันข้ามเราใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก็คือการที่เรา impose ก็คือใส่เข้าไปเลยว่าที่คุณเล่ามาเนี่ย เป็นจริงอย่างนั้นนะจากสถิติของงานวิจัยในต่างประเทศเนี่ยพบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยากจนลงหลังจากไปเล่นการพนัน อันนี้คือการใส่เข้าไป ธรรมชาติของคนที่มีปัญหาพฤติกรรมสุขภาพมักจะถอยออกมานะฮะ สถานการณ์นี้เหมือนกับคนที่เจาะเลือดแล้วคอเลสเตอรอลสูงอ่ะ มีใครคอเลสเตอรอลสูงบ้างไหม มีไหม มีนะแล้วคุณหมอบอกให้ทำอะไรมั่ง ออกกำลังกาย ดูแล อาหารการกินนะฮะ แล้วมีอะไรที่หมอแนะนำแล้วเราทำตามบ้าง ยังไม่มีเลยนะ หลักการก็คือว่าเดี๋ยวนี้เราสอน counselor เกี่ยวกับพฤติกรรมสุขภาพใหม่แล้ว ประมาณว่าถ้าไปแนะนำแบบนี้เนี่ย เรามักจะไม่รีบทำตั้งแต่แรก แต่เราจะถามคนที่ไขมันสูงว่า มีบางช่วงบ้างไหมที่คุณวิงเวียน มีเหมือนกันครับคุณหมอ เหรอโอ้โหน่าเป็นห่วงนะเนี่ย เป็นไงฮะคนไข้จะเริ่มงงว่าหมอเป็นห่วงอะไรทำไมคุณหมอเป็นห่วงผมขนาดนั้นครับอ๋อดีนะเนี่ย ไม่น่าเลย คนไข้เริ่มคิดต่อทำไมคุณหมอถึง บอกว่าไม่น่าเลยอย่าให้พูดเลยไม่ดีหรอก อันนี้โอเวอร์นิดนึงนะ แต่เปรียบเทียบให้พวกเราเห็นว่าสไตล์ของการสนทนาเพื่อดึงออกมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ดึงทำให้เขาอยากรู้ ดึงเอาอาการที่เขาเคยมีมามากกว่าการโยนอาการที่เราคิดใส่เข้าไป มันเหมือนกับการคุยกับผู้ป่วยเบาหวานแล้วเราก็ไปบอกเขาว่าอนาคตตัดขานะต้อกระจกนะ เราไปทำมาแล้ว แล้วก็เซอร์เวย์ความพึงพอใจและความรู้หลังจากการอบรม พบว่าความตั้งใจเท่าเดิม แล้วก็ถามโฟกัสกลุ่มว่า เอ้า แล้วไม่กลัวเหรอ ตัดขา โรคไต ต้อกระจก ชาวบ้านในกลุ่มบอกว่า คุณหมอคะ ที่หมู่บ้านเราไม่มีใครเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ฉันก็เลยไม่กลัว แล้วคุณกลัวอะไร กลัวฉีดอินซูลิน จิ๊บจิ๊บแค่นี้ กลัว แค่กลัวเจ็บครับ เพราะฉะนั้นแกกลัวอะไรคุยเรื่องนั้น นึกออกไหมฮะ อันนี้คือลักษณะของการดึงออกมานะฮะ มากกว่าการใส่เข้าไป ประเด็นที่3 อันนี้สำคัญมาก ธรรมชาติของคนที่เล่นการพนันนั้น มักจะเคยพยายามเลิกเล่น แต่ยังไม่สำเร็จ คนที่บอกว่าออกกำลังกายยังไม่ได้นั้น เคยพยายามมาแล้ว ถูกไหมฮะ บางคนซื้อชุดว่ายน้ำมาแล้ว เป็นไง แช่ตู้เย็นไว้นะ พยายามเหมือนกัน พยายามซื้อมา แต่มันยังไปไม่ถึงอ่ะ ดังนั้นเราจะต้องถามเขาเกี่ยวกับประเด็น autonomy autonomy คืออะไร autonomy ก็คือความรู้สึกว่าตนเองนั้นทำได้เลือกได้ มีบางช่วงบางไหมที่คุณลดการเล่นพนันลงมีเหมือนกันครับคุณหมอ เฮ้ย ตอนนั้นคุณทำได้ยังไงอะ ทำสีหน้า ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็คือทำเสียงให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่โตนะ จริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แต่เราก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โต เหรอ คุณตั้งใจขนาดนั้นเชียวเหรอ นะ เดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวตอนฝึกกันสนุกแน่นะฮะ คุณจะดราม่า คุณจะใช้เสียงสูงเสียงต่ำนะ เอาล่ะ นี่คือหลัก3ข้อนะครับ